ผมไม่ได้พูดว่าคนเหล่านั้นเป็นศัตรู พวกเขาเป็นเพื่อน หรือบางทีก็เป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยซ้ำ ศัตรูของเราจะไม่รบกวนเรามากนัก และเราสามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างไม่ยากลำบาก แต่เพื่อนๆของเรานี่สิ ถ้าเขาเป็นคนประเภทที่พูดแต่คำว่าไม่ หรือคอยขุดหลุมความฝันของเรา โดยรอยยิ้มเย้ยหยันเป็นเครื่องมือ หรือเปรียบดังกระแสธารที่คอยแต่ส่งกระแสคัดค้าน เพื่อนประเภทนี้แหละที่จะฆ่าเรา ผู้ชายคนหนึ่งตื่นเต้นเกี่ยวกับโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ เขามองเห็นโอกาสที่จะทำเงินได้มากขึ้น ได้ทำงานที่มีความหมายยิ่งขึ้น ท้าทายความสามารถมากขึ้น หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความยินดี กระแสแห่งความตื่นเต้นฉีดไปทั่วร่างของเขา แต่พอเขาเล่าความคิดให้เพื่อนบ้านฟัง ในตอนเย็นวันหนึ่งขณะที่คุยกันที่รั้วหลังบ้าน เขากลับได้รับรอยยิ้มเย้ยหยัน กลัวเสียงหัวเราะ และคำพูดว่า คุณทำไม่ได้หรอก เป็นคำตอบแถมด้วยเหตุผลอีกร้อยแปดพันเก้าว่าเขาไม่มีทางทำได้ และทางที่ดีควรจะอยู่ที่เดิมเสียดีกว่า ก่อนที่เขาจะรู้ตัว ความกระตือรือร้นของเขาก็ตกลงมาจนเกือบจะเป็นศูนย์แล้ว เขาเดินอย่างกระปกกระเปรี้ยกลับเข้าบ้าน ไฟในตัวมอดลง ความมั่นใจในตัวเองก็หดหาย แล้วก็เริ่มต้นสงสัยตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดถึงกลับกลายเป็นเหตุผลว่า เขาไม่สามารถทำได้ แทนที่จะเป็นเหตุผลว่าเขาจะต้องทำได้ เขาปล่อยให้ความเชื่อที่เหลวไหล ไร้สาระอย่างสิ้นเชิงของเพื่อนบ้าน ผู้ไร้ความฝันและวันๆไม่ได้ทำอะไร มาดึงเอาพลังกายของเขาออกจนหมด เพื่อนชนิดนี้สามารถก่อความเสียหายได้มากกว่าศัตรูนับโหลทีเดียว